มันไม่แน่นมันโยกไปโยกมา
กลับไปขันธ์ห้าเหมือนเดิมปรมัตถธรรมสี่เหมือนเดิม ปรมัตถธรรมสี่เหมือนเดิมขันธ์ห้าเหมือนเดิม ปฏิเฉท1 2 6 3 4เหมือนเดิมปฏิเฉท4เหมือนเดิม
ติดโลกใหม่
ในปัจจัยต่อจากนิสยปัจจัยนะเขาเรียกว่าอุปนิสยปัจจัยอุปนิสยปัจจัยแปลว่าปัจจัยเป็นที่อาศัยที่มีกำลัง นะ มีกำลังมากเลยแหละไม่ใช่ธรรมดานะมีกำลังมาก มากกว่านิสยปัจจัยอีกนะ ท่านนิสยปัจจัยเนี่ยท่านก็จะเน้น ที่อาศัย นะแปลว่าที่อาศัย ผู้อาศัยย่อมอาศัยในที่ใดที่นั่นก็ชื่อว่านิสยปัจจัย โดยกระทำส่วน นิสย ก็ทำ สถานที่อาศัยนั่นแหละให้มีกำลังยิ่งกว่านั้นอีกนะ ก็เลยเรียกว่าอุปนิสยปัจจัย แสดงว่าปัจจัยไหนที่เป็นนิสยปัจจัยเนี่ย ก็สามารถที่จะเป็นอุปนิสยปัจจัยก็ต้องอยู่ในนิสยปัจจัยนั่นแหละนะ แต่ว่าเขาเน้นเรื่องของกำลังก็จะเหลือน้อยกว่า เพื่อที่จะกล่าวความแตกต่างกัน ส่องความยิ่งกว่า อรรถของอุปนิสยปัจจัยให้ปรากฏชัดยิ่งขึ้นไป จริงอยู่ในนิสยปัจจัยนั้น ท่านกล่าวเพียงแค่เป็นที่อาศัยแต่ก็ไม่ได้คัดค้าน ที่อาศัยที่มีกำลังของตนที่ เนื่องอยู่ นับเนื่องด้วยกันกับที่อาศัยทั้งหลายนั่นแหละนะ จริงๆแม้ที่อาศัยที่มีกำลังก็อยู่ในนิสยปัจจัยได้ แต่ ในที่นี้นะ ที่อาศัยที่ยิ่ง หรือว่าที่มากกว่าโดยปกติ ของนิสยปัจจัยนั้นเอาเฉพาะที่มีกำลังเท่านั้นจึงได้เรียกว่าอุปนิสยปัจจัย หมายถึงว่าที่อาศัยที่เข้าไปอุปการะโดยกระทำให้มีกำลัง ได้แก่อะไรท่านบอกว่าอุปการะโดยเป็นเหตุ ด้วยสามารถแห่ง การให้เกิดขึ้น แห่งจิต ก็ดีแห่งรูปก็ดีนะเกิดทั้งจิตทั้งรูปด้วยนะ ตามสมควรไม่มีระหว่างด้วยสามารถแห่งอารมณ์ด้วย นั่นเพราะฉะนั้นอุปนิสัยปัจจัยก็เลยได้เยอะ นะไม่ใช่ได้ธรรมดานะมีทั้งอารมณ์ด้วย ถ้าเป็นนิสยปัจจัยเนี่ยได้เฉพาะที่อาศัยให้เกิดอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นอุปนิสัยปัจจัยเนี่ย เป็น ที่อาศัยให้เกิดโดยฐานะเข้าไป อุปถัมภ์ เข้าไปอุปถัมภ์ ให้เกิดด้วยแล้วก็อุปถัมภ์ด้วยนะ โดยกำลังของตนโดยเฉพาะนะจึงชื่อว่าอุปนิสัยปัจจัยนะ อุปนิสัยปัจจัยนั้นเมื่อจะจำแนกออกก็จำแนกเป็น3ประการมีอารัมมณูปนิสยะก็คือเป็น เป็นที่อาศัยที่มีกำลัง โดยความเป็นอารมณ์ ก็คือเอาอารมณ์เป็นเหตุให้ จิตแล้วก็ เจตสิกเกิดขึ้นโดยที่ตัวเองเนี่ยมีกำลังมาก และก็อนันตรูปนิสยะ ก็คือ ที่อาศัยที่ มีกำลัง ที่เกิดติดต่อกันไม่มีระหว่าง ก็เรียกว่าอนันตรูปนิสยะ มีกำลังโดยฐานะที่เกิดติดต่อกัน ไม่มีธรรมอย่างอื่นมาคั่น และก็สามก็คือปกตูปะ นิสยะ หมายถึงว่าที่อาศัยที่มีกำลังที่เคยเกิดมาแล้ว นะเขาเรียกว่าปกตูปนิสยะ มีอยู่สามอย่างนะอุปนิสยปัจจัย มีอารัมมณูป นิสยะอนันตรูป นิสยะและก็ ปกตูปนิสยะเราต้องจำ อุปนิสยปัจจัยไว้สามประการนี้เลย อารัมมณูปนิสยปัจจัยท่านก็ยกตัวอย่างนะ ในบรรดาอุปนิสยปัจจัยสามประการนี้ คำว่าอารัมมณูปนิสยปัจจัยเนี่ยหมายถึงว่า บุคคลผู้ที่ให้ทานแล้วสมาทานศีลแล้ว หรือกระทำอุโบสถกรรมก็คือรักษาศีลนะรักษาศีลอุโบสถก็ได้ เขาก็ทำทานก็ดีศีลก็ดีแล้วหรืออุโบสถกรรมนั่นแหละให้เป็น อารมณ์พิจารณาอยู่ พิจารณาถึง ทานด้วย ถึง ศีลด้วยถึง อุโบสถด้วย และก็ ทำจุดสุจริตธรรมทั้งหลายที่ตัวเองเคยประพฤติไว้ในการก่อน ให้หนักแน่น ให้หนักแน่นเวลาพิจารณาก็ถึงนึกถึงสุจริตธรรมแหละให้หนักแน่น หรือไม่ก็ออกจาก ฌานแล้วก็ทำฌานนั่นแหละให้ หนักแน่นให้เป็นอารมณ์ ตอนแรกท่านให้เอาทานศีลแล้วก็อุโบสถกรรม ก็ได้ให้เป็นอารมณ์ก็เรียกว่าอารัมมณูปนิสยะแล้ว เอาสุจริต กรรมที่ตัวเองเคยทำมาในอดีตมาเป็นอารมณ์ก็ เป็นอารัมมณูปนิสยะแล้วนะ หรือออกจากฌานเอาฌานเป็นอารมณ์ฌานนั้นก็เป็น อารัมมณูปนิสยะเป็นอารมณ์ทำให้หนักแน่น พระเสขะบุคคลกระทำโคตรภุ ให้เป็นอารมณ์พิจารณาเป็นโคตรภูอยู่นะผู้ที่กำลังศึกษาอยู่เนี่ย ก็เป็น อารัมมณูปนิสยะได้ หรือไม่ก็กระทำโบทานะ ให้หนักแน่นพิจารณาอยู่ ก็เป็นอารัมมณูปนิสยะแล้ว หรือบุคคลผู้ได้มรรคออกจากมรรค พิจารณาถึงมรรคที่ตัวเองได้ก็เป็นอารัมมณูป นิสยะได้โดยในที่กล่าวมานี้ทั้งหมดเรียกว่าอารัมมณูปนิสยปัจจัย นะ ท่านบอกว่าจริงๆแล้วการจำแนกเหล่านี้เนี่ยท่านไม่ได้กระทำให้แตกต่างนะครับไม่ได้ทำให้แตกต่างอะไรกับอารัมมนาธิปติหรอก อันไหนได้อารัมมนาธิปติอันนั้นก็ได้ อารัมมณูปนิสยะไปด้วยเห็นไหม มันก็ไปซ้ำกับใน อารัมมนาธิปติปัจจัย ในอธิปติปัจจัยมีสี่ใช่ไหม ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาและก็ยังได้ อารัมมนาธิปติ อารัมมนาธิปติก็มาซ้ำใน อารัมมณูปนิสยะ นี่เขาได้แบบเดียวกันเลย ประเภทเดียวกันเลย ก็เลยได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าอารัมมณูปนิสยะเห็นไหมไม่ได้แตกต่างกันหรอก ต่างกันโดยชื่อแค่นั้นแหละ ต่างกันโดยชื่อโดยปัจจัย ชื่อโดยปัจจัยแต่ว่าโดยองค์ธรรมโดยอัฏฐะแล้วก็ เหมือนกันก็ได้ทั้งอธิปติได้ทั้ง อุปนิสยะเพราะเป็นที่อาศัยมีกำลังเหมือนกัน ส่วน ในที่นี้เนี่ย จิตเจตสิกก็ย่อมเกิดขึ้นโดยปรารภอารมณ์ใดๆก็ได้นะ อารมณ์ใดๆและอารมณ์ที่มีกำลังเหล่านั้นเหล่านั้นแหละในบรรดาอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น มีอยู่ จิตเมื่อกำหนดเอาอารมณ์นั้นๆที่มีกำลังในบรรดาอารมณ์ทั้งหลาย อารมณ์เหล่านั้นก็สักแต่ว่า ชื่อว่าเป็นสิ่งที่พึงกระทำให้หนักแน่น จึงได้ชื่อว่า อารัมมนาธิปติ ถ้าจะไปหาความแตกต่าง คือใน อารัมมนาธิปติเนี่ยท่านอาศัยเฉพาะอารมณ์มีกำลังอย่างเดียวอันนี้ความต่างนะไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทั้งหมดก็มีความต่างอยู่บ้าง ในอารัมมณูปนิสยปัจจัยกับ อารัมมนาธิปติที่เราเรียนมาเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเป็นอารัมมนาธิปติท่านจะเน้นไปที่อารมณ์มีกำลังอยู่โดยปกติก็คือ เป็นอารมณ์ที่สักแต่ว่า กระทำให้หนักแน่นเฉยๆในบรรดาอารมณ์ทั้งหลายโดยเฉพาะก็คือกำหนดไปที่ตัว อารมณ์ แต่ว่าในอารัมมณูปนิสย ก็เรียกว่าอุปนิสัยที่มีกำลังที่เป็นอารมณ์นี้ท่านจะเน้นไปในเรื่องของเหตุที่มีกำลัง ไม่ใช่สักแต่ว่า อารมณ์อย่างเดียวจะต้องเป็นเหตุที่ มีกำลังด้วยท่านจึงเรียกว่าอารัมมณูปนิสยะ อันนี้ก็เรียกว่าความต่างกัน เห็นความต่างไหม หลวงพ่อเล็ก ในอารัมมณูปนิสยะ กับอารัมมนาธิปติจริงอยู่ท่านไม่ได้แสดงความแตกต่างกันไว้ โดยอารมณ์แต่ก็ โดยความเป็นปัจจัยเนี่ยเขาแตกต่างกันแน่นอนนะแตกต่างกันแน่นอน ก็คืออันนึงนี่ เป็นอารัมมนาธิปติเพราะสักแต่ว่ากระทำให้หนักแน่นเฉยๆ แต่ถ้าเป็นอารัมมณูปนิสยะเนี่ย เขามี อัดว่าเป็นเหตุที่มีกำลังด้วย ไม่ใช่เป็นอารมณ์อย่างเดียวนะ เขาเป็นเหตุที่ มีกำลังด้วย เป็นเหตุที่มีกำลังด้วยเป็นอารมณ์ของจิตและก็เป็นเหตุที่มีกำลังที่จะให้จิตดวง ต่อไปเกิดขึ้นได้ด้วยนะ เป็นกำลังเพราะฉะนั้นมันมีทั้งนานเห็นไหม มีทั้งนานด้วย อ้าว อันนี้มีประมาณเท่านี้ของตัวนี้อนันตรูปนิสยะ ปัจจัยเป็นที่อาศัยที่มีกำลังที่ เป็นเหตุให้ จิตและเจตสิกเกิดติดต่อจากตนไม่มีธรรมอื่นมาขั้นเรานึกถึงอะไร นึกถึงอนันตรปัจจัยเลยปุริมาปุริมากุศลาเหมือนกันนั่นแหละ ท่านบอกว่ากุศลที่เกิดก่อนๆก็เป็นปัจจัยโดยอุปนิสัยปัจจัยแก่กุศลขันธ์ที่เกิด หลังๆกุศลขันธ์ที่เกิดก่อนๆนั่นแหละ โดยอนันตรปัจจัยก็ต้องนึกถึงกุศลชวนะไว้ แบบเดียวกัน จึงอยู่ในที่นี้เนี่ยท่านไม่ได้กระทำให้แตกต่างกันกับด้วยอนันตรปัจจัย แต่ว่า